สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูรีวิวตัวละครใหม่ดิมิทรีและทีวาครับ เป็น 2 ตัวละครที่ได้แถมฟรีมาจากกิจกรรมเติมเงินภายในเกมนะฮะ ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นตัวละครที่มีอยู่ในชีวิตจริง ๆ ด้วยนะครับ เป็นดีเจกันทั้งคู่เลย และพอมาอยู่ในเกมเนี่ย ก็เป็นตัวละครสาย support ที่มีความสามารถด้านการชุบชีวิตเหมือนกันทั้งคู่อีกต่างหาก ซึ่งวันนี้ผมจะรีวิวทั้ง 2 ตัวนี้พร้อมกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่าว่าความสามารถของทั้งคู่จะเจ๋งขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวดิมิทรีก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น skill แบบกดใช้งานที่มีชื่อว่า Healing Heartbeat แม่ชื่ออย่างกับลูกอม อันนี้ผมอัพเต็มเลเวล 6 ร่างสุดยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามคำอธิบายเขาบอกว่าสามารถสร้างอาณาเขตฟื้นฟูความกว้าง 3.5 เมตร ผู้เล่นที่อยู่ในอาณาเขตทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทีมจะได้รับฟื้นฟู HP 3 หน่วยต่อวินาที และหากล้มในอาณาเขต ผู้เล่นจะสามารถกดชุบตัวเองได้ เอฟเฟกต์จะคงอยู่ 15 วินาที และมี cooldown อยู่ที่ 60 วินาทีครับ เอาเป็นว่ามาดูการใช้งานจริงกันเลยดีกว่าจะได้ไม่งงนะฮะดิมิทรีเนี่ยจะเป็น skill แบบกดใช้งาน ถ้าเรากดใช้ skill ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีวง skill ล้อมรอบตัวเราเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ และถ้าเราล้มในวงกลมเนี่ยเราก็จะกดชุบตัวเองได้นั่นเอง นี่เห็นไหมค่อยๆชุบแล้วก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ และในวงกลมนี้ก็ยังฮิวเลือดให้ตัวเราได้อีกด้วยแต่เราต้องกด skill ให้ทันก่อนที่จะล้มนะฮะ ถ้าล้มไปแล้วเนี่ยกด skill ตามทีหลังไม่ได้นะครับ ซึ่ง skill เนี้ยก็ไม่ได้ชุบได้แค่ตัวเราอย่างเดียวนะฮะ ยังสามารถใช้ชุบเพื่อนร่วมทีมได้อีกต่างหาก ถ้าเกิดเราเห็นเพื่อนล้มต่อหน้าแบบนี้เราก็เพียงแค่วิ่งเข้าไปแล้วก็กดหัวเราะใส่นะฮะ <laughs> ไม่ใช่แล้วจะบ้าเหรอ เราก็กด skill ใส่เพื่อนสิ แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนชุบตัวเองขึ้นมาได้เลยนะครับ เป็นไง จัดว่าเป็น skill ที่ดีมีประโยชน์ระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งดิมิทรีเนี่ยก็สามารถนำไปทำ combo skill ร่วมกับตัวละครอื่นได้นะครับ อย่างเช่นด้านซ้ายผมใช้ดิมิทรีอย่างเดียว เวลากด skill จะ heal เลือดเด้งทีละ 3 หน่วย แต่ด้านขวาผมใส่ดิมิทรีผสมกับคาเพล่า มันจะฮิวเลือดเด้งทีละ 4 หน่วย และสามารถฮิวเพิ่มสูงสุดได้ถึง 15 HP เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีประโยชน์และลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ ส่วนรอบนี้ผมจะ combo ดิมิทรี คาเพล่า และโอลิเวียทั้งหมด 3 skill นะครับ ประโยชน์ของการจัด skill แบบนี้ก็คือเวลาเพื่อนล้มอ่ะเลือดจะไหลช้าลง และเวลาเรากด skill ชุบให้อ่ะเพื่อนก็จะฟื้นขึ้นมาพร้อมเลือดที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูกันครับ พอเพื่อนล้มปุ๊บเนี่ยก็ให้เราอ่ะกดหัวเราะก่อนทีนึงนะฮะ <laughs> แล้วก็วิ่งเข้าไปกด skill ให้เพื่อนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็แบบจะไปไหนก็ได้ไปยิงต่อสู้ก็ได้แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนเนี่ยชุบตัวเองไปได้เลยนะครับแล้วพอเพื่อนชุบเสร็จเนี่ยสังเกตว่าเลือดเนี่ยจะเด้งมาครึ่งหลอดเลยนะฮะแม่เรียกได้ว่า combo นี้จัดมาเพื่อชุบชีวิตเพื่อนโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ข้อเสียของ skill นี้ก็มีนะครับคือศัตรูเขาก็จะเห็นวง skill ของเราด้วยและถ้าเราจะชุบเพื่อนเราต้องห้ามล้มทั้งหมดนะเพราะถ้าเกิดเรากด skill แล้วล้มพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือไปโดดใหม่ยกตี้เลยนะฮะ <laughs> มาต่อกันที่ตัวที่2ทีวาตัวนี้จะต่างกับดิมิทรีตรงรูปแบบ skill คือจะเป็น skill แบบติดตัวที่มีชื่อว่า Vital Whip อันนี้ผมอัพเต็มเลเวล6แล้วนะครับตามคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่าสามารถชุบเพื่อนเร็วขึ้น 20% และเมื่อชุบสำเร็จผู้ชุบจะได้รับเลือด 40 หน่วยในเวลา 5 วินาที อันนี้เขาน่าจะเขียนคำอธิบายผิดนะเพราะไม่ใช่คนที่ชุบเลือดเด้งนะครับคนที่ถูกชุบต่างหากที่เลือดเด้งคือต้องเขียนว่าผู้ถูกชุบจะได้รับเลือด 40 หน่วยในเวลา 5 วินาที สรุปง่ายๆก็คือความสามารถตัวนี้มันชุบเพื่อนได้เร็วขึ้นและคนที่ถูกชุบเลือดก็จะค่อยๆเด้งเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ คือถ้าเป็นการชุบเพื่อนโดยปกติเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ที่ 3 วินาทีแต่ TY Level 7 จะชุบเพื่อนได้ที่ 2.4 วินาทีก็ถือว่าไวขึ้นนิดนึงแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยคือเลือดที่เด้งขึ้นมาหลังจากชุบเสร็จเพิ่มขึ้นมา 40 HP เลยนะครับ ส่วนรอบนี้ผมจะลอง combo ทั้งหมด 4 skill นะครับมีดิมิทรี ทีวา คาเพล่า และโอลิเวียเดี๋ยวผมจะเปิด skill และยิงถังและก็ชุบขึ้นมาใหม่มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะเห็นว่าพอชุบเสร็จเนี่ยผมกับเพื่อนฟื้นขึ้นมาในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเลยนะฮะเพื่อนไวกว่านิดนึงแต่ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยแต่ที่เห็นได้ชัดเลยคือ skill ของโอลิเวียจะเพิ่มเลือดให้กับ skill ของดิมิทรีกับทีวาทั้งคู่เลยนะครับส่วน skill คาเพล่าจะมีผลเพิ่มเลือดให้ skill ของดิมิทรีอย่างเดียวไม่เพิ่มเลือดให้ skill ของทีวานะครับและก็ทำให้เลือดเพื่อนที่ล้มอยู่เนี่ยลดลงช้ากว่าปกตินั่นเองฟังถึงตรงนี้แล้วงงกันไหมฮะถ้าคุณผู้ชมงงผมก็งงเหมือนกันนะฮะ <laughs> ส่วนรอบนี้ก็มาดูการเล่นจริงกันนะครับคือตอนรีวิวเนี่ยผมไม่อยากจะลง detail ตัวเลขเยอะแยะนะเดี๋ยวจะงงกันซะเปล่าๆเรารู้เบื้องต้นแค่ว่า skill ตัวนี้ทำงานยังไงก็พอแล้วนะครับ เกมนี้ผมเอาทีวาดิมิทรีเคลลี่และโอลิเวียมานะฮะส่วนคาเพล่าเนี่ยไม่เอามานะเพราะว่า skill ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ใส่เคลลี่มีประโยชน์มากกว่านะครับเดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นเป็นสาย support วิ่งชุบเพื่อนนะครับถ้าใครล้มเนี่ยบอกเลยอย่าแย่งชุบนะฉันจะเป็นให้ได้เลยอุ้ยล้มหนึ่ง ฉันจะเป็นให้ได้เลยราชาชุบเพื่อนน่ะ จังหวะนี้ จังหวะนี้อุ้ยตึงนะ ตึงนะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนล้ม กดชุบเอ้ย ล้มกับเพื่อน กดชุบเร็ว ไอ้รอดเฉย <laughs> จังหวะนี้อุ้ยเดี๋ยว
First blood.
อะไรนะแคน PPZ เหรอใช่แล้วมีคนจำได้อีกเบอร์หนึ่งล้มอีกรอบไม่เป็นไร ฉันน่ะฉันมาแล้วราชาชุบเพื่อน ชุบทีมีเลือดเกือบเต็มเฮ้ยเบอร์สี่นิ่งไว้ฉันมาแล้วแข่งใจไว้ก่อน <laughs> ดูเลือดชุบทีเกือบเต็มหลอดพร้อมบวก
Double kill.
เอ้าหมดซะแล้ว รู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ก็วันนี้นั่นแหละแม่ <laughs> ชุบทีนี่ครึ่งหลอดอะคุณผู้ชมคือเพื่อนไม่ต้องพันยาเลยนะฟื้นปุ๊บคือวิ่งไปบวกต่อได้เลย อันนี้คือประโยชน์ของตัวละครตัวนี้นะครับสาย support ที่แท้ true แต่ว่าก็ต้องเสียสล็อตไปถึง3ช่องด้วยกันนะใส่โคโน่ไม่ได้ใส่แม็กซิมไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเล่นสายไหนนะเลือก skill ให้เหมาะกับตัวละครก็แล้วกันนะครับ มาฮะเกมที่2เกมนี้เราก็ยังเป็นหน่วย support เหมือนเดิมเราต้องอยู่แนวหลังเพราะถ้าเพื่อนล้มเนี่ยเราจะได้ดึงได้ทัน แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเพื่อนยิงด้วยนะจะรอดึงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
Okay.
เขาเรียกว่าเล่นกันเป็น teamwork teamwork หรือว่าทีมเวิร์กยิงอะไรอะเพื่อน เจอคนข้างล่างเหรอ ฉันมาแล้ว เกาะกลุ่มกันไว้เพื่อน อดทนไว้ พวกนายยิงใครอ่ะฉันยังไม่เห็นศัตรูเลย เจอศัตรูเหรอเฮ้ยระวังระเบิดน้อยหน่าบินนั่นไงเบอร์หนึ่งแข็งใจไว้ กด skill ไปปาบ โคโน่นี่เรา นี่เรา นี่เรา เป็นไงทั้งชุบทั้งยิง นี่ไงเรา หัวเต้ จะเป็นสาย support ทำไมกลายมาเป็นสายยิงซะงั้นเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าการยิงมันอยู่ในสายเลือด ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กงอ <laughs> เฮ้ยมันมีประโยชน์ดีนะคุณผู้ชมเวลานัวๆแบบเนี้ยเพื่อนล้มปุ๊บเราก็วิ่งไปกด skill ปั๊บแล้วก็ไปบู๊กับศัตรูต่อปุ๊บได้เลยนะครับมันไม่เสียจังหวะดีอ่ะ มาเกมนี้เราก็จะเป็นสาย support เหมือนเดิมเฮ้ย จังหวะนี้สาย support ขอยิงหน่อย ตอดไปก่อนเจ็บเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัด เอา <laughs> แล้วไปโยน ice wall กับยาให้อีกแล้ว โอ้ทุกเกมเลยคุณผู้ชมเอาเบอร์หนึ่งเดี๋ยวดึงเองปล่อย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 เดี๋ยวดึง เอา เพื่อนแย่งดึง ยิงอะไรไม่รู้เรื่องหัวลั่น สาย support ก็ยิงหัวแตกได้นะจ๊ะ เอาไงเพื่อน จะอยู่ตรงนี้เหรอ เอา <laughs> ล้มอีกรอบ ถอยมาเพื่อน เดี๋ยวกด skill ให้ เข้ามาในวงนี่ อยู่ตรงนี้นะ อุ้ย ระเบิด อุ้ย กดชุบ
First blood.
กดชุบกดชุบ ปล่อยปล่อยปล่อย เราชุบได้ ปล่อยปล่อยปล่อย เดี๋ยวงง เอา <laughs> ขึ้น2ชุบเลยอีหยังวะ งงนะ งงนะเนี่ย ปกติมันจะชุบซ้อนกันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เอาเพื่อน help me please จะซับเพื่อน กลายเป็นให้เพื่อนมาซับซะงั้น มันนัวกันอยู่ตรงเนี้ย วงมาแล้วเพื่อนต้องเข้าแล้วแหละ อาจจะอยู่ตรงนั้นนานไปหน่อย โดนเขาระเบิดยัดมาล่วงเลย แม่บางทีรอซับเพื่อนอย่างเดียวก็ไม่ work นะครับ เราต้องวิ่งทำเกมด้วย
Okay.
ในบ้าน จังหวะนี้ตอดไป1ชุด เจ็บเพื่อนเจ็บ สวย
Double kill.
สวยมาก ตัวท้าย นี่ไงเรา เห็นไม่ขยับนี่ยิงใหญ่เลยนะ เมื่อกี้ผมกะว่าจะรออยู่หลังแก๊งนั้นไง แบบล้มปุ๊บก็จะดึงปั๊บอะไรแบบนี้ แต่ว่ากลายเป็นเป้านิ่งให้ศัตรูโถมเข้ามานะ ล่วงเป็นแมงเม่าเลย แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เห็นนะว่าวง skill เนี่ยมีประโยชน์จริงๆนะครับ เวลานัวๆเนี่ย เราไม่ต้องไปชุบเพื่อน เราแค่กด skill แล้วเพื่อนก็จะชุบตัวเองขึ้นมาได้เลย แถมได้เลือดเพิ่มอีกครึ่งหลอดอีกต่างหาก แต่ก็อย่าลืมว่าที่ผมชุบเพื่อนได้ขนาดเนี้ย ต้องเสียช่อง skill ไปถึง 3 ช่องด้วยกันนะครับ ตรงนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ และอนาคตก็น่าจะไม่ได้ใช้ combo นี้เป็นหลักแน่นอนนะครับ คือกลับไปเล่นแม็กซิมโคโนเหมือนเมื่อก่อนดีกว่า รู้สึกคุ้นชินกับแบบนั้น แล้วมันก็ทำประโยชน์ได้มากกว่านะครับ อะไรนะ เจอศัตรูแล้วเหรอ มา เดี๋ยวกด skill ให้ ป้าบ สู้มัน อุ๊ย กดปุ๊บล่วงปั๊บ รู้สึกจะเป็น skill ที่ลางไม่ดี
First blood.
มาช่วยแล้ว แปะหัวไป เอาเพื่อน เดี๋ยว แป๊บนึงนะเพื่อน เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน มันโถมมา ไม่โดน ตึงตึง ตึงจัดคุณผู้ชม ตึงไม่ตึงดูเอา วิ่งไม่หยุดเลย ดีเหรอหึ ดีเหรอเราอะหึ มาแล้วเพื่อน แข็งใจไว้ ครึ่งหลอด เน้นๆ ไปเพื่อน บวกเลย เอาเพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งยืนนิ่ง <laughs> ชุบเสร็จเพื่อนไม่บวก เร็วเร็วเร็ว ชุบเสร็จเพื่อนไม่บวกซะงั้น
Double kill.
ยืนนิ่งเลย เหลือตัวหนึ่ง บนหลังคา คนหรือหนู อุ้ย เอาระเบิดเครื่องไล่ โอ้ ไอ้นี่มันวิชาตัวเบาหรือเปล่า ชอบปีนหลังคา
Triple kill.
กลางอากาศ โอ้โห จังหวะนี้ ขอไฮไลท์ระเบิดกลางอากาศหน่อยนะฮะ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
Triple kill.
ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละครใหม่ดิมิทรีและทีวาถือว่าเป็นตัวละครที่มีประโยชน์นะแต่ผมก็ยังมองว่าประโยชน์มันเนี่ยน้อยกว่าตัวโครโนนะครับคือใช้ได้ทุกสถานการณ์ทั้งรุกทั้งรับจริงๆยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับอย่างน้อยเราเข้าใจใน skill ก็ทำให้เราได้เปรียบคนอื่นเวลาต้องรับมือกับตัวพวกนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ